ได้แล้วพี่น้องมาหน่วยหน่วยหนึ่ง
มักตองแซ่บแซ่บเลยนี่พี่น้อง ซื้อมาเมื่อวานนี่ ห้าหน่วยเจ็ดสิบบาท ขึ้นฮอดอยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้อง
ซื้อมาพี่น้อง
หลายหลายมันมีแต่หน่วยใหญ่ๆ มาพี่ละอยากอีก ยามมีบ่อยาก
เป็นหอดอยู่บ้านเด้
บ่อึดบ่อยากเพิ่นว่า ซับซับไปให้เขาเจ้ากินส้มกันพี่น้อง กินแก้ฮ้อน
เป็นพี่น้องมัน
นวลมันขาวดีอยู่พี่น้อง หวานแต่ในแซ่บแต่ในหั่นละ เนื้อกับฟาดฟาดพุ่นนะ แจ่วกับบ่ได้ตำพี่น้อง เกลือบ่มี เอารสดีแทนก็ได้ง่ายๆ เนี่ยหม่องมันง่าย แซ่บคือเก่าพี่น้อง เนี่ยแก้สถานการณ์ บ่ต้องเปลืองหยัง ใส่อย่างเดียวพอเลยมามากินนำข่อย
เดี๋ยวบ่มี ใส่เราดีละใส่